หล่อจังเลย โอ๊ย หล่อจังเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีของเช้าวันเสาร์ที่ 9 หรือเปล่านะ เมื่อกี้ผมดูนาฬิกา ดูเวลานาฬิกาไปแล้ว มันจะอาจจะผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมา ณ ที่นี้เป็นต้นไป บื้อ ทรงผมไหม โอเคนะครับนะ วันนี้ผมมารับจ้าง ไม่ใช่รับจ้าง มาหาอยากหากินตามสไตล์ผมเหมือนเดิมครับนะ มาตัดไม้ตัดอะไรนี่ครับนะ เขาเรียกว่าอิหยังวะ เอาธรรมชาติเลยครับ คือถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ครับเนาะ เขาเรียกว่าเอาแบบเป็นง่าไม้ง่าไหลนี่ครับ เขาเรียกว่ากิ่งไม้ง่าไม้ที่มันตายนะครับ <coughs> เขาเรียกว่าของธรรมชาติครับ เป็นดังฟืนดังไฟ เป็นเชื้อเพลิงครับผมนี่ละ แล้ววันนี้ผมเดินมาครับ ผมเดินมา โอ้ยยา ผมตกใจมากเลยครับ ผมตื่นเบิดครับผม ผมมาเจอไอ้หมากผีพวนครับ โอ้ย น่ากลัวครับ น่ากลัว น่ากลัว หมากผีพวนนะครับ นี่แหละ โอ้ย น่ากลัวพะนะ ไม่ใช่ผีนะครับ แต่เป็นหมากผีพวนครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งของภาคอีสานครับ ฤดูนี้จะเป็นฤดูหมากผีพวนครับ ฤดูหมากยางผมจะกินหมากยาง ฤดูบักหวดข่าผมจะกินบักหวดข่า ฤดูหมากเล็บแมวผมจะกินหมากเล็บแมวครับผม อันนี้เขาเรียกว่าหมากผีพวน รู้ไหมครับว่าทำไมหมากผีพวนมันถึงตาย <laughs> เฉลย เพราะบักหวดฆ่าครับผม บักหวดเป็นคนฆ่า <laughs> ขำหรือเปล่า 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 ไม่ขำก็ต้องขำ เพราะผมบังคับให้ขำผม <laughs> วันนี้เราจะมากินหมากผีพวนครับ ดูตั้งกล้องจะหน่อยกันนะ นี่ครับ กินอยู่ที่อีรถอีแดงคู่ใจผมครับ อีดำรถลัดเดินผมโดนเชือดไปแล้วครับผม สบุสาวสำน้อยเชือดไปแล้ว <laughs> จะฆ่าแม่มันตายไปครับเนาะ โอ้ย ขออนุญาตหยาบคายนะครับนะ บู๊ยเนาะ เป็นสี่เสี้ยว <laughs> โอเคนะ เราจะกินหมากผีพวนให้ดูครับ กินแบบแซ่บๆนะครับ กินสดๆ คาต้น คาเครือครับ ถ้าเป็นวัวเป็นควายเขาจะกิน เรียกว่ากินคาคอง อันนี้ผมจะกินคาเครือครับผม ผมเก็บมาต้นนะครับ นั่น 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 พูดกับต้นมันบู๊ พูดกับสูงอาราดครับ คันมันผู้สาวยามอยากเขาจะกินเบิดโตครับเนาะ นี่ครับเนาะ ชวบ ชวบ จ๊ะเอ๋ ผมจะกินให้ดูนะครับ นี่คือกินคาเครือครับนี่แหละ โอ้ มีใบด้วยครับนี่แหละ ถ้ามีบักเล็บแมว ฤดูบักเล็บแมวผมจะกินหมากเล็บแมว ฤดูหมากยางผมจะกินหมากยางครับ ฤดูหมากผีพวนผมจะกินหมากผีพวนเนี่ย กินให้ดูครับผม เรากินหมดเลยครับ เรากินให้หมดเลยนะ กินแล้วนะ กินแล้วนะ อื้อหือ ไอ้หมากผีพวนเหิมครับ สมผะปานแตรดลิงครับผม ขออนุญาตหยาบครับ เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจังครับผม ป้าขนาดทาส้มยังเท่ครับผม <laughs> ประเภทเท่ไม่มีใครแล้วครับ บ้านเป็นน้ำมีแต่ผมนี่แหละ <laughs> เรามากินนำดงนำทงนำทาครับ นี่เรียกนำดงนำทงนำทา มาดงมาป่ามาทงมาทากะย้านอย่างเดียวครับ ย้านถืกข่มขืนครับผม <laughs> ประเภทสิ่งที่ผมย้านที่สุดนะครับ มีสองอย่างนะครับ ผมจะบอกให้ฟังครับ หนึ่งคือผมย้านถืกเลขครับผม โอ้ ผมย้านผมถืกเลข เออ ย้านเป็นตาย้าน เป็นตาย้านครับผม สองคือย้านถืกข่มขืนครับผม <laughs> ถ้าจะข่มขืนบอกกันด้วย จะได้อาบน้ำอาบท่า จะได้หอมๆครับ จะได้อาบน้ำถูสบู่นกแก้วไปด้วยครับ มันจะได้หอมๆ <laughs> โอเค กินต่อไปครับ เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจังครับ มีวิตามินซีเยอะแยะไปหมดครับ เขาเรียกว่าหมากผีพวนครับ เอ้ย ส้ม ผะปานแตรดลิงครับผม บ่ได้เอากีแดงมาผม เอากีแดงมาจะอร่อยครับผม เอ๊ะ ผู้ใดปิดไฟวะ โอ้ ไม่ใช่ครับผม ใส่แว่นตาดำครับ <laughs> เป็นมุกครับผม ขอเก๊กเอาหล่อๆ สักหน่อย เผื่อผู้สาวส่ำน้อยเยี่ยวแตกผม โอ้ย ไม่ใช่ครับผม โอ้ ปะติโต คนอะไรน่ารักจัง ขี้ดังเยอะ โอเคครับผม พอครับผม มาทำไมให้อายบ้านนา แล้วนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา พูดแล้วครับ วันจะไปไม่ลา นี่นา ไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง บู๊ครับ เป็นไงครับ หม่ำจ๊กมกครับผม <laughs> แหยมครับผม แหยมยโสธร ต่อครับผม ส้ม ผะปานแตรดลิงครับ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ วิตามินซีเยอะแยะครับผม กินได้ก็กิน กินไม่ได้ทิ้งให้หมามากินผม นี่ครับ เครือต่อไป ถ้าเป็นวัวเป็นควายเขาจะเรียกว่ากินคาโคง แต่อันนี้บักผีพ่วน เราจะเรียกว่ากินคาเครือ เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจังครับ เปรี้ยวจังไร โอ้ จังเลยครับผม มันยังเหื่อม เขาเรียกว่ามันห่ามครับ ทั้งฝาดทั้งห่าม มันฝาดครับ แต่บางต้นครับ เขาเรียกว่าบางต้นบางเครือมันจะมีต้นหวาน ต้นเปรี้ยว ต้นฝาดครับผม อันนี้มันจะออกเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆ หน่อยๆ ครับผม แต่วิตามินซีเยอะครับผม เราจะกินหมากผีพ่วนเสร็จแล้วจะไปตัดฟืนไปขายครับผม ร้อยละ 100 เขาจ่ายผมมาแล้ว 400 บาทครับผม 400 ครับผม ถ้าไม่มายังไม่มีตังค์ใช้ครับผม โอ้ สมัครกันได้ดีหน่อย เก็บวันละ 100 200 ก็ยังดีครับผม ไม่มีเงินเก็บหรอกครับ พอได้ใส่ไปมือๆ ผู้สาวส่ำน้อย สนใจหรือเปล่า มากัดก้อนเกลือกินกับพี่เอครับผม จะบอกใครเชียว ผมไม่ได้คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอโดยอัตโนมัติอัตโนมือครับผม ถ้าผมคิดว่าจะมาเจอหมากผีพ่วน จะตำเกลือแดงมาด้วยครับผม โอ้ยเนาะ ผมประปาจารย์ลิงครับ ผมตาม หมดไปที่เรียบร้อยครับผม นี่แหละคือการกินผลไม้ของภาคอีสานครับ ฤดูหมากผีพ่วนครับผม โอ้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดอกติดใจในเด้อครับ ในช่องยูทูบ พิมพ์คำว่าออมสิน ชุมภักดีกันแบบเสิร์ชเข้าไปครับ จะเห็นตัวแดง อันคนหล่อๆ สองคนนั่งแท้แลอยู่ครับ นี่ที่ปากไปเรียกที่ปาก กดส้นตีนนะครับนะ กดติดตาม คำว่าติดตามให้หน่อยนะ ผู้สนับสนุนน้อยครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีผีเรียก ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ในวัดในวาพูดหยาบไม่ได้ครับผม สวัสดีตอนสายๆ ครับผม